ถึงผมจะกราบเรียนให้พี่น้องได้ทราบว่าวันนี้นะครับเป็นพิธี16 นาฬิกาของวันที่14พฤศจิกายนนะครับก็คือวันนี้นะครับหมู่ที่2นะครับพี่น้องก็จะต้องติดตามไปตามที่ผมได้ประกาศนะครับหมู่ที่2จะทำการจับธงชาติในเวลา
นี่ ในเวลาอันมงคลเลิกก็เชิญท่านประธานให้โอวาทและตั้งพิธีจากตรงชาติขึ้นสู่หยุดเต้าต่อไปก็เรียนเชิญครับ
ครับ ก็กราบ ท่านแก่ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ผมได้รับเชิญ ให้เป็นตัวแทนจากอำเภอเมืองสตูล เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับทางหัวหน้าส่วน ต่างๆในอำเภอ และทางปลัดอำเภอ ต่างๆก็มีภารกิจนะครับกลับบ้านกัน กม ทางผู้ใหญ่สุภโชคงอาสานะครับทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1ตำบลหนองตุ๊กของเรา โครงการไทยเข้มแข็งโอกาสนี้ก็เป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับโครงการไทยเข้มแข็งนี้ที่เริ่มขึ้นมา โดยพระดำริของการจังหวัดสตูลนะครับก็เริ่มแรกๆเมื่อวันที่ 4นะครับที่บ้านผม โดยท่านผู้ว่ามาเป็นประธาน ในหมู่ที่ 2นะครับ หมู่ที่ 2นะครับในวันที่ 24นะครับเวลากาที่พบเหมือนกันนะครับตำบลคลองพุทธอำเภอเมืองจังหวัดสตูลของเราเนี่ยนะครับนะ ให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อถวายพระพร ให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับทรงหายจากพระอาการพระประชวรโดยเร็ว กลับมาเป็นมิ่งขวัญ
ก็จะออกทีวีไปทั่วโลกทั่วประเทศไทยนะครับก็คือเป็นการ